เปิดแผนสร้างทางรถไฟเชื่อม สุพรรณบุรีถึงอยุธยา เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างทางรถไฟนะครับท่านผู้ชม ของจังหวัดอยุธยาเปิดประชุมศึกษาความเหมาะสม โครงการรถไฟสร้างทางรถไฟช่วงสุพรรณบุรี ถึงนครหลวง ถึงชุมทางบ้านภาชี ตั้งเป้าเชื่อมโยงระบบขนส่งทางราง ลดอุบัติเหตุ ลดช่องว่างทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนนะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากเศรษฐกิจภูมิภาคนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ณ ห้องประชุมบึงพระราม อาคารหนึ่งชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นายณรงค์วิทย์พบผ่าน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานการประชุมศึกษาความเหมาะสม โครงการก่อสร้างทางรถไฟ ช่วงสุพรรณบุรี นครหลวง ชุมทางบ้านภาชี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ อบจ หอการค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สภาอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อรับทราบข้อมูล โครงการก่อสร้างรถไฟ ช่วงสุพรรณบุรี นครหลวง ชุมทางบ้านภาชี การนำเสนอขอบเขตการศึกษา การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ การดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมทั้งการพิจารณาความเหมาะสมของแนวเส้นทางรถไฟ เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อชุมชนต่างๆในพื้นที่นะครับท่านผู้ชม จุดเริ่มต้นของโครงการจุด เอ แยกออกจากแนวเส้นทางรถไฟเดิม บริเวณสถานีสุพรรณบุรี โดยจะต้องตัดผ่านทางหลวงหมายเลข สามสองหนึ่ง ถนนมาลัยแม้น และเข้าสู่พื้นที่ของโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย และพื้นที่ชุมชนหนาแน่น จุด บี แยกออกจากทางรถไฟเดิม ก่อนเข้าพื้นที่เมืองสุพรรณบุรี บริเวณก่อนถึงสถานีสุพรรณบุรีประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร โดยเบี่ยงขวาออกจากทางรถไฟเดิม ก่อนถึงจุดตัดทางรถไฟกับทางหลวงหมายเลข สามห้าเจ็ด ทางเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร จุดสิ้นสุดโครงการนะครับท่านผู้ชม จุด ซี บริเวณก่อนถึงสะพานพระแก้วประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร มีระยะห่างจากสถานีชุมทางบ้านภาชีประมาณ หก กิโลเมตร รูปแบบโครงสร้างทางวิ่งยกระดับของโครงการรถไฟความเร็วสูงจะวางตัวอยู่ด้านขวาของทางรถไฟเดิมนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้โครงการก่อสร้างดังกล่าว การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบไปด้วยบริษัท เอ็ม เอช พี เอ็ม จำกัด บริษัท เอ็ม เอ เอ Consultant จำกัด และบริษัท United Analyst and Engineering Consultant จำกัด ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม และปัจจุบันโครงการอยู่ในขั้นตอนการเข้าพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมของพื้นที่โครงการ โดยพื้นที่ศึกษาจะครอบคลุม สาม จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประกอบด้วย หก อำเภอ สามสิบแปด ตำบล โครงการก่อสร้างดังกล่าวเชื่อว่าจะสามารถเชื่อมโยงเส้นทางรถไฟที่มีอยู่ในปัจจุบัน ทั้งเส้นทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสายสุพรรณบุรีถึงหนองปลาดุก ภาคตะวันตกและภาคใต้ ช่วยลดต้นทุนการเดินทางการขนส่ง และอุบัติเหตุจากการเดินทางทางถนนได้ ลดความแออัดของการขนส่งสินค้า ผ่านระบบขนส่งทางราง เข้าไปกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้แก่ประชาชน ผู้ประกอบการในพื้นที่ทั้ง สาม จังหวัดนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับที่ประชุมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟนะครับ จากสุพรรณบุรีถึงอยุธยานะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ขอขอบคุณครับ